ตอนนี้วันหยุดพาเด็กๆมาเฮ้ยมันคือตัวอะไรพี่กันมันชื่ออะไรคะ
เรื่องแบบนี้
<laughs>
น้องเหลวน้องเหลวไม่ได้
เฮ้ยอย่าทำแบบนี้ได้
น้องอย่ากดอย่างนั้น
เบา
แตกเบาๆ
ๆเบาๆค่ะ
เหรอคะ เสือเหรอครับ
ตัวอะไรคะ ไปไหนอะไปเดินดูเดินดู ไปเลยค่ะเดินดูเลยค่ะ ไหน เนซึโกะ โอ้โห เป็นโมเดลใช่ไหมชอบตัวไหน สวยมันชื่ออะไรบ้างเลย อ๋อป่ะป่ะ
อ๋อเนี่ยใช่ไหมที่มันหักไปใช่ไหมเอาอันไหน
คืออะไรลูก
โอเคใช่ไหมไหนคะอะไรบ้าง อ๋อคนนี้ตัวไหน
สีอะไรน้องออสสีอะไรลูก
สีลุ้งเลย
ไหนหมามีดูหน่อย
ให้มามีดู
อ่า
นี่นะคะ
พี่กันดูอะไรลูก มันคืออะไรคะ
มันคือพวงกุญแจสมุดจิ๋ว
โอ้ยแกหมดจิ๋วเยอะมากเลยลูก
โอเคอันนี้นะ พี่กันอยากได้อะไรไหมลูก
อ่ะเดินดู
ได้อะไร
ไหน มันคืออะไรลูก มันคือขนมเหรอ ขนมอะไรไม่รู้ น่าจะเป็นขนมนะลูก ยังไม่เอาเหรอคะลูก อ๋อ
อันเนี้ย ยังไงอะ
ใช่ไดโนเสาร์ตัวโตมาก ต้องไปจัดห้องน้องให้เป็นระเบียบก่อน เดี๋ยวรอเฟรนช์ฟรายแป๊บนึง
เราเป็นไป
ถูกใจละ
ได้ค่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างล่าง
ต้อง
ไม่เอา อย่างนั้นไม่เอา
เนี่ย นี่ไงพี่การแต่งหน้าเลย
น้องได้อะไรคะ
ได้ชูแม่วี
ซูเปอร์วิง มันแล้วมันมีของหมอไหม
ไม่มีไม่ซี
มันมีรถสีชมพูไหมอะลูก
ไม่มีไม่มี อาชีพไม่มี อาชีพที่หนูอยากได้ไม่มีลูก
ต้องคิดตังก่อนนะ ยัง
ปิ๊บปิ๊บก่อน
เนี่ยไปคิดตังก่อนค่ะ เอาของเขาไม่ได้
ให้พี่ก่อนให้พี่ปิ๊บปิ๊บก่อนปิ๊บปิ๊บก่อน
ไปรอก่อน
แล้วพ่อซื้อให้ นะจับมือกันจับมือกันแป๊บนึง
พี่กันจะเอาอะไรน้องได้แล้วนะ
กันเอาอะไรลูกเอาเลยเอาซื้อให้ จะเอาตุ๊กตาแต่งหน้าก็ได้นะลูกพ่อไม่ได้ว่า ไว้
ขอบคุณค่าด้วย ขอบคุณค่าก่อน <laughs>
อะไรลูก อันนั้นเหรอ
พี่กันจะเอาไข่เซอร์ไพรส์เหรอคะ <laughs>
ไม่ต้องมาทำตาปิ๊งปิ๊ง ไม่ต้องทำตาปิ๊งปิ๊งใส่พ่อเลย ไม่เอา หรือเปล่า เดี๋ยวเราไปซื้อข้างล่างไปซื้อที่ โรบอทไปวิ่งได้
ไหนเด็กๆได้ของละไป
โชว์ให้แม่หน่อย โชว์ให้แม่นะ
ช่วยแม่หน่อย เอาได้เลยคะ ได้ซูเปอร์วิง
การเล่าของกันอยู่ไหน
ป้า
เอาให้พ่อ ฝากนี่หน่อย แต่นะ
ไหวไหว ทำไมมันเด้ง ก็นึกว่ามัน แข็งแข็งซะอีกอ่ะ
น้องละระวังปลั๊กไฟนะลูก
เป็นลม เอาว่าอะไรนี้หรอ
เอามาทางนี้ค่ะ
มามาชอบเลย
เอ้ยหาเลย <laughs> ตัวนี้อะไรตัวนี้อะไร อ่ะโพสท่าโพสท่าสวยๆโพสท่าสวยๆ เฮ้ยเจออะไร เฮ้ยมันมาหาน้องแล้ว เฮ้ยซื้อไหม <laughs> มันสวัสดีน้องใช่ไหมลูก
บอกมา
บ๊ายบายมันเอาไหม <laughs> ว้ายน้องก็เอาเดซี่ไล่มันไปเลยเอาเดซี่บินกับมันเลย
ตามมันไป
Off to Texas 2 by 2, off to Texas 2 by 2, off to Texas 2 by 2. Skip to my Lou, my darling.
Lou, Lou, skip to my Lou, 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 skip to my Lou, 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 skip to my Lou, skip to my Lou, my darling.